สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้กะเป็นมื้อสันวันดีที่เฮาจะเดินทางกลับเมืองไทยของเฮาเด้อจ้าพี่น้อง นี่เฮาสิเดินทางด้วยสายการบินเอมิเรตส์นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมงนะจ้าพี่น้อง ข้ามน้ำข้ามทะเลนะจ้า ก็สิเป็นการกลับบ้านครั้งแรกของฝรั่งน้อยกลับเมืองไทยไปเจอคุณยายนะจ้า ตื่นขึ้นมามื้อเช้า เช้านี้อากาศก็สิประมาณนี้นะจ้า เอาวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากก่อนที่จะเดินทางกลับเมืองไทยกันเนาะจ้า ตื่นมาช่วงเช้าๆ อยู่ก็เฮ็ดธุรงธุระเสร็จแล้วเรียบร้อย จัดกระโปรงจัดกระเป๋า บอกลาพ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้า ก็พาลูกๆ ไปหาพ่อปู่แม่ย่า เฮากะขนสัมภาระขึ้นรถนะจ้า พ่อปู่เป็นคนขับรถมาส่งเฮาอยู่สถานีรถไฟใกล้ๆ เมืองที่เฮาอยู่นะจ้า กะขับรถออกจากบ้านมาข้ามพรมแดนมาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีก็มาถึงสถานีรถไฟที่เฮาจะต่อรถไฟเพื่อไปยังสนามบินซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บ้านเรือนผู้คนก็จะประมาณนี้แหละจ้า พ่อปู่ก็จะเป็นคนขับรถมาส่งนะจ้า อีกคันหนึ่งก็เป็นคันของแม่ป้านะจ้า พี่กาวก็จะนั่งรถคันนั้นนะจ้า เฮาก็สินั่งคันนี้ ส่วนกระเป๋าสีเหลืองเนี่ยก็เป็นกระเป๋าคู่กายของฝรั่งน้อยค่ะพี่น้อง เฮาจะใช้เวลาเดินทางจากสนามบินซูริกมายังประเทศไทยก็รวมๆ กับพักเครื่องแล้วก็ประมาณ 12-13 ชั่วโมงนะจ้าพี่น้อง พักเครื่องก็ประมาณ 2 ชั่วโมงอยู่ดูไบจ้า ปีนี้บ่ทันคิดว่าสิได้กลับนะจ้า อยู่ดีๆ กะคุณสามีก็เป็นคนจองตั๋วเครื่องบินเซอร์ไพรส์นะจ้า กะเลยต้องได้กลับแบบฉุกเฉิน บ่ค่อยได้เตรียมตัวปานใดนะจ้า นี่ก็เป็นสถานีรถไฟที่เราจะมารอเพื่อขึ้นรถไฟไปยังสนามบินซูริก สถานีรถไฟกะสิประมาณนี้นะจ้า มื้อนี้กะคนบ่หลายปานใดจ้าพี่น้อง พอขึ้นรถไฟแล้วเฮากะออกเดินทางนะจ้า นั่งรถไฟจากสถานีที่เราขึ้นเมื่อกี้นะคะ ไปยังสถานีสนามบินเมืองซูริกนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน บรรยากาศสองข้างทางกะสิประมาณนี้นะจ้า รถไฟกะสะดวกสบายเงียบมากๆ นะจ้า เสียอย่างเดียวบ่มีอินเทอร์เน็ต บ่มีฟรีไวไฟจ้าพี่น้อง บรรยากาศของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กะสิสวยงามค่ะ ภายในรถไฟกะสิเงียบมากๆ คนกะเต็มเกือบทุกที่นั่งเนาะจ้า ประมาณ 2 ชั่วโมง เฮาก็เดินทางมาถึงสนามบินเมืองซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน กระเป๋าเหลืองๆ นี่กะคือกระเป๋าส่วนตัวของฝรั่งน้อย อยู่ในหั้นก็มีหมอน รถฟงรถไฟนะจ๊ะ พอขึ้นไปถึงเฮากะใช้เวลาเช็คอินนะจ๊ะ หลังจากเช็คอินแล้วเฮากะมาหากินข้าวกินน้ำกันนะจ๊ะ อีกบ่กี่ชั่วโมงเฮากะจะขึ้นเครื่องบิน กินข้าวกินน้ำเสร็จนะจ๊ะ เฮากะสิไป สิไปยังเกตนะจ๊ะ เพื่อเดินทางไปยังสนามบินดูไบต่อเครื่องนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกดิวตี้ฟรีเมืองซูริกนะคะทุกคน แหล่งละลายทรัพย์อย่างดีเลยนะคะ แต่บ่ย่างเข้าไปดอกจ้ะพี่น้อง มีแต่แนวแพงๆ จ้ะ ลูกๆ ก็ตื่นเต้นจะได้กลับเมืองไทยเนาะจ้ะ ในรอบหลายปี ปากฝรั่งน้อยเปื้อน พี่กาวกะเอาเสื้อเช็ดให้เนาะจ้ะ ระหว่างนี้เฮากะกำลังรอสิไปเกตเนาะจ้ะ ส่วนกระเป๋านั่นก็ลากได้คราวหนึ่งกะบ่แม่คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เครื่องของเฮาจะออกเดินทางประมาณ 4 ทุ่มนะจ้ะ 4 ทุ่ม เวลา 4 ทุ่มอยู่ซูริกกะสิประมาณนี้นะจ๊ะ เฮากะมารอตรงเกตแล้ว นี่ก็เป็นเครื่องบินที่เราจะนั่งไปเนาะจ้ะ ส่วนฝรั่งน้อยนะเพิ่นซอป๊าป๊าว่า มาม่าถ่ายวิดีโอว่าซั่น แค่เห็นเกตเครื่องบินก็ดีใจน้ำตาสิไหล สิได้กลับบ้านจ้า เฮากะมารออยู่เกตล่วงหน้าประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งพู้นนะจ้า อันนี้ก็เป็นเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์นะคะ เราจะบินด้วยสายการบินนี้เนาะพี่น้อง แล้วกะไปพักเครื่องอยู่ดูไบประมาณ 2 ชั่วโมงนะจ้า เวลาประมาณ 4 ทุ่ม พระอาทิตย์ก็ยังบ่ทันตกเลยจ้าพี่น้อง เราก็เลยพาลูกๆ ขึ้นมาเล่นอยู่บนดาดฟ้าข้างนอกนะจ้า ฝรั่งน้อยนางกะเล่นสนุกสนานไปละจ้า กับเครื่องบินคนละลำพู้นละจ้า อากาศดีมากๆ นะจ้า ข้างนอกตรงนี้ก็สิเป็นแบบเครื่องบินจำลอง เครื่องบินของเล่นให้เด็กๆ ได้เล่นกันนะจ้าพี่น้อง บรรยากาศช่วง 4 ทุ่ม พระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะจ้า ดีใจจ้า ดีใจคัก ดีใจจนบอกบ่ถืก ดีใจสิได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนนะจ้า หลังจากบ่ได้กลับมาโดนเติบจ้า ตรงข้างนอกนี่เฮาก็สิสามารถเห็นเครื่องบินที่กำลังจะบินขึ้นนะจ้า อยู่หม่องใดก็บ่สุขใจส่ำอยู่บ้านเฮาเนาะจ้า บางเทื่อการมาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองมันก็มีด้วยเหตุจำเป็น ความจำเป็นของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะจ้าพี่น้อง อยู่กะถ่ายรูปตรงนี้เรามายืนเล่นรับลมเย็นๆ สักพักหนึ่งเนาะจ้า ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาบอกว่าให้เข้าไปข้างใน เพราะว่าเพิ่นสิปิดข้างนอกนะจ้า สำหรับตัวยูเองก็เพิ่งมาสนามบินอันนี้เป็นครั้งแรกนะจ๊ะ ปกติยูสิบินไปลงเวียนนานะคะทุกคน บินตรงจากประเทศไทยมากรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย แต่ว่าเที่ยวนี้เฮาก็เลยบินจากซูริก เพราะว่าอยู่ใกล้กว่าเวียนนาจ้ะ บ่ต้องต่อรถไฟไปอีกนะจ๊ะ เด็กๆ กะเล่นกันสนุกสนานระหว่างที่รอเครื่องบินออกเนาะจ้ะ บ่รู้สิอธิบายคำเว้าว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ แต่ว่าดีใจ ดีใจสุดๆ เลยจ้า นี่ถึงเวลาเฮากะมาเตรียมตัวขึ้นเครื่องแล้วเนาะจ้า ประมาณ 4 ทุ่ม ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเนาะจ้า บอกว่าคนเยอะมากพี่น้องคะ บรรยากาศข้างนอกกะสิประมาณนี้เนาะจ้า ตอนนี้เฮาเช็คอินมาแล้ว เฮากำลังเดิน ไปที่เครื่องบินนะคะทุกคน สิได้ขึ้นเครื่องบินแล้วจ้าพี่น้อง น้ำตาสิไหล ถ่ายวิดีโอไปก็น้ำตาสิไหลไปนำจ้า ดีใจสิได้กลับบ้าน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆ ในตัวเครื่องบินของเอมิเรตส์นะคะ สวยงามกว้างขวาง แอร์เย็นสบายนะจ้า ก็สิมีผ้าห่มมีหมอนให้ตามปกติคือเครื่องบินทั่วไปแล้วจ้า ฝรั่งน้อยขึ้นเครื่องบินได้นางก็ใส่หูฟังเบิ่งการ์ตูนไปละจ้า พอขึ้นบินสักพักเกือบๆ เที่ยงคืนพี่น้อง เพิ่นก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ กินอาหารตอนเที่ยงคืนนี่ล่ะจ้า หน้าตาอาหารก็น่ากินทุกอย่างจ้า แซ่บทุกอย่าง ของฝรั่งน้อยก็สิเป็นพวกมันฝรั่ง มีนม มีน้ำผลไม้ มีขนมให้ทุกอย่างนะจ้า นี่ก็จะเป็นของยูนะจ้า ก็จะเป็นข้าวกับแกง แกงเคอรี่ แกงกะทิ ใส่ผักประมาณนี้แหละจ้า ใส่ผักกับไก่ ก็สิมีขนมปัง แล้วก็มีเนย มีแฮม มีหยังทุกอย่างเลยนะจ้า มีน้ำเปล่า อาจจะมืดแน่บ่ค่อยเห็นนะจ้า แต่ยูก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นพุดดิ้ง ขนมปัง ขนมหวานทุกอย่างนะจ้า อันนี้ก็เป็นขนมปังปิ้งชิ้นเล็กๆ ตาฮักตาฮักเนาะจ้า ก็กินคู่กันกับเนย ก็กินข้าวแบบไฟประมาณนี้ละจ้า หลังจากนั้นเราก็บินมาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะทุกคน เราก็จะมาถึงสนามบินดูไบนะคะ เป็นสนามบินที่สวยมากๆ อีกแห่งหนึ่งนะจ๊ะ เราบินด้วยโบอิ้ง 777 เครื่อง 300 นะคะทุกคน เครื่องใหญ่มากๆ แถวหนึ่งก็ยาวเป็น 10 ที่นั่งเลยล่ะจ้า หน้าจอก็สิแสดงผลแบบนี้นะจ๊ะ บินสักพักหนึ่งก็ข้ามมาที่เมืองดูไบ สนามบินดูไบนะจ๊ะ มาแจ้งฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่นี่ล่ะจ้ะ งงกับเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือสนามบินดูไบนะคะ โอ่อ่าหรูหราสมฐานะมากๆ เลยค่ะพี่น้อง ระหว่างที่พักเครื่องรอไปเกตต่อเครื่องอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เฮาก็นั่งพักผ่อน พี่เก้าวินเครื่องจ้ะ ส่วนฝรั่งน้อยนี่ฟิตเต็มที่เลยจ้ะ บาดนี้เฮากำลังสิต่อเครื่องมาที่กรุงเทพมหานครด้วยสายการบินเอมิเรตส์เครื่องนี้นะคะทุกคน เฮาก็กำลังสิไปขึ้นเครื่องนี้ละจ้า ท้องฟ้าสดใส ต้อนรับการกลับบ้านในรอบหลายปีของเฮานะจ๊ะ ดีใจมากๆ ค่ะพี่น้อง เรามานั่งด้วยสายการบินนี้นะคะทุกคน หน้าจอก็จะแสดงผลประมาณนี้จ้ะ ท้องฟ้าสดใสค่ะ จะบอกว่าคนเยอะมากๆ เต็มลำเลยนะคะ ผู้โดยสารเต็มลำเลย เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าอาหารที่เพิ่นเสิร์ฟมีหยังเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นขนมนะคะ อันนี้ก็อีหยังบุพี่น้อง ยูบ่กิน แล้วก็จะเป็นพวกขนมปัง อันนี้กินคู่กับแยม ส่วนกับข้าวเป็นอะไรมาเปิดเบิ่งกันนะจ้า หน้าตากับข้าวก็คือปลาเนาะจ้า เฮ็ดปลากับผัก แกงเคอรี่ อันนี้กินหน้าตาก็จะประมาณนี้ล่ะจ้า ส่วนพี่เก้าน่ะบ่กิน พี่เก้าเมาเครื่องบินจ้าพี่น้อง นอนอยู่ ยูก็เลยกินก่อนจ้า กินข้าวเสร็จเก็บของทุกอย่างนะจ๊ะ เฮาก็จะเห็นน่านฟ้าของประเทศไทย บ้านเกิดเมืองนอนนะจ๊ะพี่น้อง ดีใจจนน้ำตาไหล เหลียวเห็น พื้นดินเมืองเกิดนะจ้าพี่น้องคะ ยุกะบ่รู้จะอธิบายว่าจั่งใดล่ะจ้า หลังจากเครื่องแลนดิ้งนะคะ เขาก็จะมารอรับกระเป๋าจ้าพี่น้อง รอรับกระเป๋าแล้วยุไปซื้อน้ำอัดลมแหมจ้าพี่น้อง อยู่เซเว่นขวดละ 22 บาทนะจ้า ป๊าด มันคือแพงคักแท้จ้าพี่น้อง พอเอาของเข้าเช็คอินโรงแรมเสร็จ เราก็จะพาลูกๆมากินข้าวแลงนะจ้า เมื่อยคักจ้าพี่น้อง เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มื้อแรกก็พามากินอาหารตามสั่งนะจ้า ฝรั่งน้อยนะกินข้าวเหนียวกับไก่ทอดนะจ้า นี่ก็หน้าตาอาหารมื้อแรกที่เมืองไทยของเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ้า ยุจะพยายามอัพวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งตลอดนะจ้า ดีใจได้กลับบ้านแล้ว เย้